สวัสดีครับขอเชิญฟังคำพยานนี้นะครับผมเชื่อว่าคำพยานนี้จะเป็นพระพรกับพี่น้องมากเพิ่มความเชื่อหนุนใจพี่น้องสิ่งที่พระเยซูมาทำให้กับพี่น้องก็คือให้พี่น้องได้ชีวิตและจะได้อย่างมากกว่าครบบริบูรณ์จะเกิดขึ้นกับชีวิตของพี่น้องนะครับเชิญฟังคำพยานครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนนะคะชื่อไดไดนะคะมาจากอ่อนนุชนะคะวันนี้จะเป็นคำพยานนะคะก็คือในเรื่องของการถวาย10 ลดนะคะ คือก่อนหน้านั้นนะคะไดก็ อธิษฐานกับพระเจ้าในเรื่องของการทำงานประจำแล้วทีนี้ในสถานที่ทำงานประจำอะค่ะเราก็ได้ในสิ่งที่เราต้องการก็คือหยุดวันอาทิตย์ แต่มันเกิดปัญหาค่ะก็คือที่ทำงานก็ไม่มีใครที่เป็นคริสเตียนเลยแล้วก็มีเราคนเดียวที่ได้รับความรักจากเจ้าของบริษัทนะคะว่าให้เราหยุดวันอาทิตย์ได้แต่ในความรู้สึกของเรามันก็ มีขึ้นมาว่าเหมือนพระเจ้ามาบอกว่ามีคนไม่พอใจเพราะว่าเราเป็นคนเดียวที่ได้หยุดทุกวันอาทิตย์โดยที่ไปเบียด ทุกๆคนนะคะที่เขาอยากหยุดเพราะว่าเราเป็นคริสเตียนเราต้องหยุดวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ ได้เลยตัดสินใจลาออกจากงานนะคะแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าในเรื่องของการทำธุรกิจ ต่างๆนะคะสิ่งใหม่เริ่มขึ้นนะคะก็คือลาออกแล้วเราก็เชื่อและวางใจ แต่ก่อนหน้านั้นก็ยังไม่มีอะไรทำอะค่ะแต่ว่าเราก็มาโบสถ์ตลอดนะคะมารับไฟตลอดแล้วก็อธิษฐานให้พี่น้องร่วมกันอธิษฐานทีนี้หลังจากนั้นเราก็ได้รู้ว่าพระเจ้าก็มาบอกว่าเราควรที่จะทำธุรกิจหนึ่งก็คือการขายหมูยอ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ พระเจ้าให้ไดมาคุยกับคนหนึ่งนะคะก็คือคุณเตยนะคะวันนั้นไดขึ้นมาที่โบสถ์นะคะแล้วก็บอกว่า คุณเตย ไดไม่รู้ว่าจะทำยังไงทำธุรกิจอะไรดีเพราะตอนนี้เราลาออกจากงานแล้วด้วยเหตุผลที่เล่ามาก่อนหน้านี้นะคะคุณเตยก็แนะนำไดทั้งหมดเลยค่ะว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้ วันแรกนะคะที่ ไดตัดสินใจแล้วก็นำหมูยอพระพรมาขายนะคะแต่ก็นำมา100แท่ง วันแรกขายหมดเกลี้ยงนะคะขายหมดเลยละค่ะไม่มีเหลือให้ลูกค้าท่านอื่นเลยแล้วมีออเดอร์เข้ามาเลยคือวันแรก แต่ก็ตัดสินใจถวาย10 ลด ทั้งที่เราก็คิดว่าเอ๊ะนี่ก็คือทุนเราในครั้งแรก เราจะถวายดีไหม แต่เราก็เหมือนกับเราต้องสัตย์ซื่อค่ะเพราะเรารู้ว่า พระเจ้าจะมอบสิ่งที่ดีให้กับเรานะคะแต่ก็ถวายเกิน10 ลดนะคะ20 ลดเลยค่ะเพราะเราเชื่อและเราวางใจ จากนั้นมา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแม้กระทั่งการขายเสื้อผ้าได้100 บาทแต่ก็ถวาย10 ลด หรือ20 ลดเลยค่ะ ทุกครั้งที่มาก็จะถวายด้วยการสัตย์ซื่อทุกอย่างแม้กระทั่งเงินเดือนของสามีนะคะ หลังจากนั้นที่ขายมาเรื่อยๆก็พระเจ้าอวยพรทุกครั้ง100แท่งต่อ1วันไม่พอขายค่ะตอนนี้ก็รับหมูยอไปรับหมูยอมาทุกวันเลยค่ะวันละ100แท่งในอนาคตคิดว่าน่าจะไปรับครั้งหนึ่ง300แท่งขึ้นไปค่ะ ค่ะพี่น้องอยากหนุนใจให้พี่น้องนะคะถวาย10 ลดสัตย์ซื่อนะคะพี่น้องยิ่งถวายเยอะพระเจ้าจะอวยพรเยอะค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะ
สวัสดีครับดีใจที่พี่น้องได้ฟังคำสอนหรือได้ฟังคำพยานนี้นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนยังไม่รู้จักพระเจ้ายังไม่ได้มาเป็นลูกของพระเจ้าและสนใจอยากเป็นลูกของพระเจ้าผมอยากจะบอกว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักพระเจ้ารักพี่น้องมากถึงได้ส่งพระบุตรของพระองค์ลงมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเอาความบาปของพี่น้องออกไปและประทานชีวิตนิรันดร์ชีวิตใหม่ให้แก่พี่น้องในหนังสือพระคัมภีร์บอกอย่างนี้ในหนังสือ1ยอห์นบทที่4ข้อ8บอกว่าผู้ที่ไม่รักไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักพี่น้องครับพระเจ้ารักพี่น้องมากอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าและสัมผัสความรักของพระเจ้าอธิษฐานว่าตามผมดีไหมครับเชิญพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของท่าน ว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ขอเชิญพระเยซู องค์พระผู้ช่วยให้รอด ผู้สิ้นพระชนแทนลูก ผู้ทรงรับความบาปของลูก เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ ลูกขอกลับใจ จากความบาป จะเดินกับพระเจ้า เดินกับพระเยซู ไปจนถึงวันสุดท้าย ขอบคุณพระองค์ ที่ประทานชีวิตใหม่ให้ลูก ชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ และชีวิตนิรันดร์ ขอบคุณพระเจ้า ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยครับหลังจากพี่น้องอธิษฐานด้วยความเชื่อพูดออกมาด้วยปาก ท่านก็เป็นลูกของพระเจ้าแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนำทาง พิทักษ์รักษา ฉายพระแสงของพระองค์ลงมาจากสวรรค์เปิดสวรรค์บนชีวิตของพี่น้องนำพี่น้องให้ไปพบเพื่อนคริสเตียนที่ดีๆไปอยู่โบสถ์ที่ มีผู้นำที่จริงใจรักพระเจ้าและได้รับคำสอนพัฒนาชีวิตเติบโตนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ หวังว่าวันหนึ่งผมจะได้พบพี่น้องนะครับขอบคุณครับ